ลูกทุ่งอินดี้ขอต้อนรับ
เด็กหนุ่มน่ารักหัวฟู
อยู่ในสายตา แต่ว่านอกหัวใจ
เขากลับมาในมาดใหม่ในสไตล์ลูกทุ่งโมเดิร์นหลายแนว
บิวพงษ์พิพัฒน์หรือบิวเดอะสตาร์
เข้าสู่รายการลูกทุ่งอินดี้
แต่ว่าเราไม่เคยรักกัน แต่ก็หวังอาจมี
แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในห้องส่งตรงเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จิ๋มสวัสดีแฟนๆชาวลูกทุ่งอินดี้ทุกๆคนเลย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับกองทัพภาคที่ 4 แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาชาวหาดใหญ่และทุกๆคนที่อยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผมบิวพงษ์พิพัฒน์คงนาคครับหรือบิวเดอะสตาร์ครับ
เรียบร้อยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการบวกไม่เป็นทางการแล้ว
<laughs>
<laughs> ดีใจที่ได้เจอกัน
ครับผมดีใจเหมือนกันก็
ค่ะ
สัญญากับพี่เปิ้ลไว้แล้วว่าถ้าเจอพี่จิ๋ม
ค่ะ
จะต้องรีบวิ่งมากอดก่อน
แล้วกอดได้ยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> จริงอ่ะกอดไป
แต่ว่ายังไม่อิ่มเลย
ไอ้โหว้าวจริงอ่ะทำไมผู้หญิงคนนี้น่ากอดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็น่ารักอ่ะ
ไม่หรอ เดี๋ยวอีกคนดีเจปั้นมันฟังอยู่ที่สตูเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีอาการนิดหนึ่งแน่ๆเลย
ใช่เพราะว่าเมื่อวานไม่ทันได้กอดกับพี่เปิ้ลวันนี้ก็มาโชว์กอดกับพี่จิ๋มก่อนเลยดีกว่า
นะ ค่ะ ค่ะอะไรค่ะนะคะบิวพี่ดีใจมากๆเลย เราขออนุญาตเท้าความหลังไปตั้งแต่ก่อนที่บิวจะมาเป็นเดอะสตาร์เนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
พี่เจอหน้าคุณตั้งแต่วันที่คุณไปออดิชั่นเดอะสตาร์หนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ ห้าง
โรงแรมห้างรีการ์เด้น
ใช่แล้ววันนั้นเนี่ยมีผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์คุณด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คุณแม่ของคุณด้วยดิฉันเนี่ยยืนอยู่ห่างๆคุณ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ทักทายเพราะว่าพี่เป็นแค่คนไปดูไปเชียร์เฉยๆ
จริงเหรอครับอุ้ยโลกกลมมากเลย
ใช่ มันผ่านไปเร็วมากบิว
ผ่านไปเร็วมาก7 ปีกว่าแล้วนะครับ
7 ปีแล้วบิวก็เป็นนักร้องที่อยู่ในวงการ
ใช่ครับ
นึกถึงความหลังวันนั้นแล้วคิดไหมคะว่าวันนี้เราจะแบบได้เจอกัน
ขนลุกเลยครับอันนี้คิดไม่ถึงเหมือนกันครับไม่เคยคาดฝันเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นก็เรียนอยู่มปลายด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาเพราะว่าเอ้ยบ้านเราอยู่สุราษฎร์
อืมฮึ
นั่งมาหาดใหญ่แป๊บเดียวเองก็
อืม
ลองเข้ามาประกวดดูดีกว่าเผื่อจะฟุกได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมฮึ อืมฮึ
ไม่คิดว่าจะต้องได้หรอกครับแต่ว่าคิดว่าเฮ้ยผ่านกล้องดูเผื่อเขาเห็นเขาอาจจะสนใจมีแมวมองเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แววอืม อืมอืมฮึ
ใช่ครับ
แล้วก็ผ่านเข้าไปจนกระทั่งติด1 ใน 8คนสุดท้าย
ใช่ครับก็ได้อันดับ 3นะครับซึ่งที่หนึ่งก็พี่สน
อืม ก็เป็นพี่สนเดอะสตาร์ของเราซึ่งเราก็ภูมิใจจนกระทั่งทุกวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้นอกจากบิวจะเป็นศิลปินขวัญใจสาวๆไปแล้วนี่นะคะสนก็ไม่น้อยหน้า
ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งคู่นี้เนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่เบื้องหลังตลอด
ใช่ครับ
โดยเฉพาะบิวมาพูดถึงบิวกันนิดนึง
ได้ครับ
วันนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเรียกว่าทำอัลบั้มงานชุดแรกไปเมื่อกี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณ7 ปีครับ7 ปีที่แล้ว
อืม
ซึ่ง7 ปีที่แล้วก็คือเร็วมากเลยเพราะว่าตอนนั้นก็เรียนอยู่มปลายด้วย
ค่ะ
แล้วก็ ได้มีโอกาสมาเวลาที่หายไปหลังจากการทำอัลบั้มก็ไปเรียนต่อนะครับที่จิมก็
ค่ะ ค่ะ
จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนิเทศศาสตร์คณะวิทยุโทรทัศน์ครับแล้วก็เรียนต่อจนจบปริญญาโทเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่มรังสิตด้วย
นี่คือคนที่คุณ คนฟังทางบ้านฟังแล้วอาจจะงงๆว่าบิวหายไป7 ปีเนี่ยบิวมีเครดิตติดตัวมาเพียบเลยนะ
ครับ
คือไม่ใช่นักร้องม.ปลายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะที่แบบว่าไม่ใช่เป็นนักร้องธรรมดาธรรมดาแล้วเรียนเอกวิทยุโทรทัศน์ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียนด้านนี้คะถามนิดนึงก่อน
ก็ ชอบครับชอบด้านนี้เลยชอบด้าน
อือหืออือหือ
จริงๆแล้วคือชอบแบบการเป็นเบื้องหลังการอยู่
อืม
sound อยู่ control แล้วก็
อือหือ
การได้คิดงานโปรเจกต์ทั้ง MV แล้วก็ละครสั้นหนังสั้นก็ได้ทำประกวดอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับ
อืม อือหือจนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรี
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะจบปริญญาตรีแล้วก็เรียนต่อโท
ใช่ครับ
คณะ
นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตครับ
ค่ะที่มหา
ที่มรังสิตครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับผมเพราะว่า
ค่ะจนกระทั่ง
ได้ตอนที่เรียนทุนก็เขาให้ทุนเกียรตินิยมต่อปริญญาโทฟรีเลยก็ได้ถือโอกาสเรียนต่อเลยครับ
ขอแสดงความยินดีเพราะคุณจะได้เจอรุ่นน้องคุณอยู่ตรงนี้ที่ถ่ายรูปคุณนี่แหละ
จริงเหรอครับ
เขาอยู่ม.รังสิตเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
ใช่ ดีเจลูกบอล คณะเดียวกันสาขาเดียวกัน
ได้เรียนกับอ๋อ
อ่ะ เห็นไหมคะ มาโลกกลมมาโลกกลมมาเห็นไหมเป็นรุ่นน้องรุ่นน้องกันรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ครับผม 49น่าจะเป็นรุ่นพี่ครับ
ค่ะ เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
รุ่นพี่
โลกกลมมาค่ะ
<laughs> โลกกลมมากเลยครับ
จบโทม.รังสิตแล้วก็เป็นอาจารย์ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ม.รังสิตด้วยเหรอคะ
ใช่ ก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนครับเมื่อแต่ตอนนี้ไม่ได้สอนแล้วเพราะว่าหลังจากที่จบมาก็ได้เป็นอาจารย์พิเศษสอนประมาณเกือบเกือบปีเหมือนกัน
เป็นอาจารย์พิเศษ ค่ะ
แล้วก็มีโปรเจกต์ทำอัลบั้มชุดใหม่ก็ไปเตรียมตัวเตรียมงานสำหรับการทำอัลบั้มชุดใหม่ด้วยครับ
อือหือ อือหือ
ซึ่งเวลาที่หายไปก็ไปเรียนเต้นด้วยนะครับแล้วก็เรียนการแสดงแล้วก็เรียน
ค่ะ
acting
ค่ะ
รวมถึงเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมเพื่อจะเอาความรู้มาใช้กับการทำเพลงชุดใหม่ด้วย
โอ้โห คือพูดง่ายๆคือเวลาที่หายไปเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์เลย
ใช่ครับ
คือคุณไปฟิตซ้อมเต็มที่
ใช่ครับ
ไปตั้งอกตั้งใจเรียนภาคทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันถึงเวลามันถึงผ่านไปเร็วมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
5 ปีที่หายไป
ครับ
ใช่ไหมคะจากอัลบั้มงานชุดที่1มาจนถึงชุดที่2คือชุดปัจจุบันชุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณ 5 ปีกว่า
ใช่ไหมคะ 5 ปีกว่าๆอยู่ในสายตาแต่
ๆนอกหัวใจ
นอกหัวใจโอ้โห ชื่อชุดเนี่ยแค่ชื่อชุดเนี่ยนะคะก็เล่นเอา หัวใจของใครบางคนแถวนี้ละลายไปแล้วบิว เล่าที่มาให้ฟังนิดนึง
ก็คือว่าอัลบั้มชุดนี้นะครับอยู่ในสายตาแต่นอกหัวใจซึ่งเป็นชื่ออัลบั้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับว่าความรัก ของคนสองคนบางครั้งเขาด้วยความที่เราอยู่ใกล้กันบางทีสิ่งที่อยู่ใกล้ๆอาจจะมองไม่เห็นค่าก็ได้
อืม อืม อืม
อาจจะไปมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลๆซึ่งสิ่งที่อยู่ใกล้นี่แหละอาจจะเป็นอะไรที่เขาแอบรักคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม
ใช่ครับแต่ว่า
ทำยังไงถึงจะให้เขารู้ตัวคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าแนะนำนะฮะถ้าคนที่มีความรักก็บอกเขาไปเลยต่อให้ผิดหวังหรือเสียใจหรือสมหวังก็เราก็จะได้รู้กันไปฮะแต่คือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในเรื่องนี้ฮะที่เป็น MV เพลงนี้ก็คือว่า
ค่ะ
การที่จะบอกรักคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเราอ่ะ
อือฮึ
เขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเราจะบอกยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เพราะมันมีกำแพงของคำว่าเพื่อนอยู่
อืม
ใช่ครับเรากลัวว่าถ้าบอกไปก็กลัวเสียเพื่อน
อืม
ขอได้แค่แอบรักแล้วก็แอบคอยเป็นห่วงเขาอยู่ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อัลบั้มงานชุดนี้เนี่ยพี่ทราบมาด้วยว่า ในคอนเซปต์ของเพลงหนึ่งในคอนเซปต์ของเนื้อหาสองแล้วก็ในรายละเอียดต่างๆของการทำอัลบั้มงานชุดนี้เนี่ยคือคุณได้ใช้ความรู้อย่างที่คุณบอก
ใช่ครับ
เต็มที่จากการเรียน
ครับ
แล้วก็เอามาใช้กับงานของตัวเอง
ครับ
ใช้ทุกๆเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อย่างเช่นเพลงความเหงาไม่เข้าใครออกใครนะครับพี่จิ๋ม
เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โดนใจเขียนเนื้อร้องเอง
บิวเขียนเองทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองเลยครับ
ไปฝึกวิทยายุทธการเขียนเนื้อเพลงมาจากไหนไป
จากครูพักรักจำครับ
จริงเหรอ
ช่วงเวลาที่หายไป5-6 ปีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำงานเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปประชุมงานเพลงอยู่ตลอดเลย
อืม
แล้วก็มีการปรับ ข้อเสียข้ออะไรเนี่ยเราจะได้รู้อยู่ตลอดว่า
อือหือ
โลกเปลี่ยนไปยังไง
อืม
เพลงเปลี่ยนไปยังไงก็เข้าไปนั่งอยู่นั่งจดตลอด
อือหือ
เวลาเขาประชุมนักแต่งเพลงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอกครับแต่จะเข้าไปกับเขาด้วย
อืม
จะเข้าไปนั่งแบบอยู่ในห้องแต่งเพลงนั่ง จดจด อยู่ตลอดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นบทบาทในการเป็นคนเขียนเพลงรุ่นพี่แล้วก็ครูเพลงที่มีส่วนมาช่วยในอัลบั้มงานชุดนี้ก็คือครูชนะเสวิกุลเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มาช่วยแต่งเพลงในอัลบั้มงานชุดนี้ด้วยถ้าพูดถึงครูชนะเสวิกุลแล้วเนี่ยบิวได้ประสบการณ์อะไรจากการเขียนเพลงของครูบ้าง
ก็พี่
ท่านนี้บ้าง
นัทนะฮะพี่นัทครูชนะก็จะเป็นคนที่เขียนเพลงสตริงเก่งนะครับแล้วก็เคยเขียนเพลงให้กับลานนาด้วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพลงไว้ใจได้กาหรืออะไรหลายๆเพลงก็
อืมค่ะหลายๆเพลงหลายๆศิลปิน
ใช่ครับแล้วก็บิวก็ได้มีโอกาสขอความรู้ด้วยแต่ส่วนที่คนที่บิวขอความรู้ได้เยอะที่สุดเลยก็คือพี่พยัคฆ์ภูวิชัยครับ
ค่ะ ค่ะ มากที่สุด อืม
ซึ่งพี่พยัคฆ์ก็เขียนเพลงให้กับศิลปิน
ศิลปินเยอะไปหมดเยอะมาก
เยอะมากเลยทั้งสตริงทั้ง
ทั้งสตริงทั้งลูกทุ่งค่ะ
ใช่ครับเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับพี่พลพลด้วยแล้วก็กะลาด้วยนะครับวงกะลาแล้วก็ได้เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ
ค่ะ ค่ะ
พี่แชมป์ชำรัน
อือหือ
กรุณาฟังให้จบด้วย
ค่ะ
ก็บิวก็ได้มีโอกาสไปถามอยู่ตลอดนะฮะก็ไปนั่งถามว่าวิธีการเขียนเพลงมันเหมือนกับการเขียนหนังสั้นหรือเปล่าเพราะบิวเป็นคนชอบทำหนังสั้นชอบเขียนเรื่องสั้น
อืม story
ใช่ครับ
เล่าเรื่องอือหือค่ะ
พี่บอกว่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าการเขียนเพลงอ่ะมันจะมีบทสรุปจบ
อืม อือหือ
ที่ฮุกครับ
ที่ฮุก
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ฮุกจะเป็นตัวจบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ตอนแรกบิวคิดเข้าใจว่าเอ้ยเขียนเพลงมันจะเป็น A1 A2 ฮุกแล้วก็ A3 แล้ว A3 ก็ขยายฮุกอันนั้นไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ คือเพลงเนี่ยมันจะมี pattern ของมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะมีเกริ่นจะมีรายละเอียดจะมี detail จะมีบทสรุป
ใช่ครับ
ปิดท้ายอันนั้นจริงเหรอคะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอคะพี่ไม่คือไม่ได้เป็นคนที่เขียนอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่นึกภาพออกว่าอ๋อมันจะต้องเริ่มต้นที่มงที่มาก่อนแล้วก็ค่อยมาขมวดสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งการเขียนเพลงก็เอาบทสรุปของเรื่องต่างๆเนี่ยมาใช้เป็นกลอนคล้ายๆกลอนแปดบ้าง
ก่อนแปด
มีทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสในอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮึพี่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่คนธรรมดาอย่างพี่จะเรียนรู้ได้ง่ายในระยะเวลาไม่กี่ปีนะคะบิวมันต้องมีพรสวรรค์ส่วนหนึ่งบวกพรแสวงด้วยไหมบิว
พรแสวงเยอะกว่าพรสวรรค์ครับ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ต้องแบบพยายามอ่านเยอะๆครับ
ค่ะ
พี่จุ๋มต้องอ่านเยอะๆอ่านแล้วก็พยายามแบบคิดหนังมาสักเรื่องหนึ่งคิดเอ้ยเจอคำนี้โดนก็เอามาเขียนบางทีเดินทางเราจะแวบคำต่างๆอย่างเช่นว่าบิวสัมภาษณ์กับพี่จิ๋มอย่างเงี้ยสมมุติว่ามันจะมีประโยคอะไรที่เราพูดโดยที่เราไม่ทันได้คิดนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วถ้าประโยคนั้นเราเฮ้ย ประโยคนี้คิดขึ้นมาได้ยังไงก็จะจดไว้เวลาเสร็จแล้วอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม อืมอือฮึ
เราก็จะเอาความรู้นั้นอะมาจดจำแล้วก็บันทึกแล้วเอามาเขียนเป็นเพลง
อืมอือฮึ
ใช่ครับ
แสดงว่ารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นหรือใครที่ไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆเนี่ยก็มองข้ามไปและผ่านหูไป
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่เรากำลังตั้งใจคุยกันเนี่ยแล้วคุณจับประเด็นอะไรได้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณก็จะ
ครับ
remark เอาไว้แล้วก็ record มันไว้ทันที
ใช่ ครับ เหมือนกับการเรียนเลย
แสดงว่าฉลาดนะเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนรู้ตลอดเวลา
<laughs> ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ใคร ปลูกฝังให้บิวเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าคะสงสัยช่างอยากเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นมีใคร
ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับก็คือว่าต่อให้ตัวเองอ่ะ
เหรอ
ร้องเพลงถนัดร้องเพลงใช่ไหมครับ
อือหือ
ก็ต้องไปขอความรู้จากคนที่ร้องเพลงเป็นเหมือนกัน
อืม
โดยที่แบบเป็นคนที่ ไม่เคยจริงๆนะครับพี่จิ๋มอันนี้เป็นส่วนตัวเลยไม่เป็นคนไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่ง
อืม
เป็นคนคิดว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ
อือหือ
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราเก่งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่ไปเรียนรู้ละ
อืมปิดหูปิดตาอืม
แต่ถ้าตราบใดที่เรา คิดว่าเราต้องเรียนรู้เราต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมจากคนรอบข้างจากคนที่เราได้สัมผัส
อืม อืม อือหือ
เราก็จะได้ความรู้และกิจดีๆจากคนเหล่านั้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลย
มีหน้าล่ะอัลบั้มงานชุดนี้คุณถึงมีหลายแนว
ครับ
คุณเอา นู่นนี่มาผสมเต็มไปหมดจนกระทั่งพี่อ่านโปรไฟล์คุณแล้วที่คุณบูนส่งมาให้แล้ว
ใช่ครับ
แปลกใจว่าเฮ้ยเวลาผ่านไป5 ปีนี่บิวเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะลุคลักหน้าตาทรงผมอะไรเงี้ยเมื่อช่วงกลางวันตอนประมาณบ่ายโมงเศษๆเนี่ยเราเข้าไปนั่งฟังเพลงในอัลบั้มงานชุดแรกของบิว
ครับ ครับ
จำตัวเองในภาพวันนั้นได้ไหมที่แบบผมยาวๆลากไสนิดๆดีเจลูกบอลเขาบอกคนนี้เหรอพี่กับอีกลุคนึงที่เป็นบิววันนี้นี่มันคนละคนกันเลยนะบิว
จำได้ครับ ครับ ครับ
อือฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกครับเวลาทำให้เราได้พัฒนาแล้วก็ได้เรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้ฝึกฝนตัวเอง
ค่ะ อือฮึ
ให้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์และมีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะคนฟังค่ะว่าวันนี้บิว ภูมิพัฒน์ของเรานะคะได้กลายเป็นลูกทุ่งสไตล์ที่ modern ไปแล้วนะคะแล้วก็หลายแนวที่ใน character ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น R&B
ใช่ครับ
ซึ่ง แนวลูกทุ่ง modern
ลูกทุ่งมันยังไม่มี
มันไม่มีใครทำ R&B อ่ะพี่เลยอยากจะรู้ว่า
<laughs> ใช่ครับ
คุณไปเอาไอเดียแบบนี้คุณ เขาเรียกว่าอะไรนะคะกล้าคิดนอกกรอบที่คนอื่นก็ทำได้ยังไงคือด้วย look ด้วยหน้าตาหรือเปล่าคะที่บิวแบบดูผิวขาวๆผมฟูๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเหมาะกับ R&B
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือว่าแนว R&B อ่ะมันมีแต่ก็มันมีกับเพลงสตริงแต่มันยังไม่เคยไม่มีกับลูกทุ่งเลย
จะเป็นส่วนใหญ่ไม่มีในสไตล์ลูกทุ่งใช่
แล้วก็อาติคุณกิตโทมัสอ่ะส่งบิวไปเรียน R&B ไปเรียนเต้นแบบ popping ซึ่งมันเป็นแนว R&B แล้ว
อือหือ
เรียนเต้นไปแล้วถ้าเกิดว่าเพลงลูกทุ่งแบบมันไม่มีกลิ่นแบบเนี้ยแล้วเราจะมาใช้ยังไง
อืม
ก็เลยแบบตอนนั่งประชุมก็เลยแบบว่า ครับผมขอลองไปเขียนเพลงแนวลูกทุ่งที่เป็นแบบฉบับใหม่ๆสำหรับผมสักเพลงหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวเอาไปเลยเอาไปเขียนดู
อือหืออืม
ก็เลยลองไปเขียนแนว ลูกทุ่งที่มีความเป็น R&B เข้ามา
อือหือเพลงนั้นคือ
ความเหงาไม่เข้าใครออกใครครับ
โอ้โหซึ่งเป็นเพลงที่อยากจะบอกว่าบิวได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองมากทีเดียวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนฟังคะให้ฟังนิดเดียว
ครับ
ก็ความอ้างว้างมันไม่เคยบอกว่าจะเกิดกับเราขึ้นตอนไหน สิ่งเดียวที่ฉันพอรับมือได้ คือมีใครสักคนเคียงข้างหัวใจ เห็นเธอโดดเดี่ยวดูไม่แตกต่าง อยากไปอยู่ข้างๆคอยถามยามทุกข์ใจ
รอไหม รอแล้ว
เพราะเธอกับฉันเราต่างคนต่างก็ไม่มีใคร และจะเหงาคนเดียวทำไมให้ฉันเป็นเพื่อนเธอก็เพราะความเหงาไม่เข้าใครออกใคร ยิ่งคนขาดรักมันคงยิ่งเหงาจับใจ
Keyword อันนี้ก็แทกหัวใจคนบางคนเนอะ
ใช่ครับความเหงามันไม่เข้าใครออกใคร
มันจะเข้าใคร
ยิ่งคนขาดความรักเนี่ยโหยิ่งเหงาจับใจจริงๆนะครับ
เนอะมันแบบว่าตัดขั้วหัวใจไปเลยนะเนี่ยถ้าแดดดิ้นได้นี่สงสัยแดดิ้นไปเลยเนี่ยความเป็น
<laughs>
R&B ในเพลงนี้เนี่ยบิวได้พยายามคิดโจทย์และตั้งโจทย์ให้กับตัวเองไหมคะว่าจะสอดแทรกความเป็น R&B ไว้ตรงไหนท่อนไหนอะไรยังไง
ใช่ครับตอนแรกก็เริ่มจากการ หยิบกีตาร์มานั่งเขียนทำนองก่อน
อือหือ
พอได้ทำนองปุ๊บก็ มานั่งเขียนเนื้อร้องว่า เราจะต้องรวบคำยังไงนะแอนเบีมันต้องแบบ
อืม
ก็ความอ้างว้างไม่เคยบอกว่าจะเกิดกับเราขึ้นตอนไหนอะไรเงี้ยฮะ
อือหือ
เราต้องใช้ เขาเรียกว่าคำที่เยอะขึ้นจาก
อืมจากเพลงปกติ
เพลงลูกทุ่งที่มันเคยเป็นกลอนแปดนะครับ
อือหือ
มันจะต้องมีคำสักประมาณ10คำถึง11 คำ
10 คำแต่พอเป็น R&B ปุ๊บ
ใช่ครับมันต้องเพิ่มขึ้นเลยแล้วต้องรวบคำให้ได้ความหมายด้วยซึ่งคนฟังก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆด้วย
เพิ่มขึ้นอือหือ ตี โจทย์ได้แตกด้วยเข้าใจตามเหมือนที่เรานำเสนอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราคิดแล้วเราเข้าใจอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าคนฟังคนรับสารไม่เข้าใจ
จะไม่เข้าใจ
ไม่เก็ตไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันโอ้ยแสดงว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับการทำงานในอัลบั้มงานชุดนี้ด้วยเหมือนกันสิคะ
ไม่ได้เลยครับ ใช่ครับแล้วก็
อืม
การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับพี่จุ๋มเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเราจะสื่อสารไปเนี่ย เพลงเพลงนี้อะ เวลาเราได้เพลงมาเราต้องคิดก่อนว่าเพลงเพลงนี้ เขาต้องการสื่ออะไร
อืม
ต้องการสื่ออะไรแล้วบทสรุปแล้วจุดไคลแม็กซ์ของเพลงมันเป็นยังไงพยายาม
เพลงมันเป็นยังไง
ใช่ครับ
เพลงนี้ตั้งใจจะบอกคนเหงาเหงายังไง
ว่าบทสรุปของมันก็คือว่า
ว่า
ในเมื่อเธอเหงาฉันก็เหงา
ค่ะ
ใช้คำว่าเราแทนคำว่าเหงาด้วยกันดีกว่านะ
ดีกว่าไหม
ใช่ครับ
อืมก็ต่างคนก็เหงาก็เหงา
บทสรุปคือ ขอเป็นแฟนโดยใช้คำ
คำว่าเหงา
ว่าเหงามาเป็นตัวช่วย
<laughs> แสดงว่าเนียนนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> คิดแบบว่า
เหมาะสำหรับคนขี้อายทุกคนเลย
ใช่ไหมคะซึ่งปกติโดย character แล้วบิวเป็นคนขี้อายด้วยเปล่า
ขี้อายครับถ้าเรื่องจีบผู้หญิงนี่อายครับ
แล้วก็ จริงเหรอ
ใช่ครับ
ถ้างั้นถ้าขี้อายก็เป็นขี้อายแล้วขี้อ้อนด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้า
อ่ะ ขี้อ้อนนี่เป็นนะ
อันเนี้ยใช่เป็นครับ
เป็นใช่ไหมแล้วเป็นเยอะด้วยแล้วก็แฟนๆของบิวเนี่ยโหยแบบเยอะมากเลยสาวกเนี่ยเวลาที่ไปร้องเพลงที่นู่นที่นี่จะเห็นไฟอ่ะอ๋อฮะ
ครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
มีครับอย่างเช่น เวลาเปิดอย่างเช่นตอนที่เปิดอัลบั้มนะครับเมื่อวันที่23 ที่ผ่านมาก็
ค่ะ ที่ผ่านมา ค่ะ
แฟนเพลงมาให้กำลังใจในห้องส่งล้นเลย
อืม
ใช่ครับก็มี
เห็นแล้วชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจมากซึ่งแบบเราหายไปนานประมาณ5-6 ปีครับแล้วก็แบบ
ค่ะ
เขายัง
จัดจดจำ
รอติดตามเราอยู่
อืม
ซึ่ง ผมไม่ได้บอกอะไรมากเลยผมแค่ส่งเฟซบอกว่าแบบผมจะมีเปิดอัลบั้มวันนี้นะครับเวลานี้รายการนี้ เขาก็มากันแล้วเตรียมเสื้อผ้าใส่ชุดเป็นชุดแบบ ชุดบิวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบมาโอ้โหเห็นแล้วแบบน้ำตาไหลเลย
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลาที่คุณเฟดตัวเองออกไปทำงานอยู่เบื้องหลัง
ครับ
ไปฟิตซ้อมไม่ใช่แค่เขียนเพลงอย่างเดียวไม่ใช่แค่ไปเรียนเต้น R&B อย่างเดียวไม่ใช่แค่แบบว่าไปเรียนในร้องเพลงในสไตล์ที่เป็น popping อย่างเดียว
ครับ
คุณยังไป fitting ตัวเองด้วย
ใช่ครับ
fitting ด้วยการออกกำลังกาย
ออกกำลัง กาย
fit and firm ด้วยโอ้โห
ใช่ตอนนี้ก็มีครบหมดแล้วกล้ามเกิม
กล้าม ซิกผกซิกแพคอาจารย์
ซิกแพค <laughs>
ต้องเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะน้อง ต้องดูแลตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูแลอย่างมากเลยครับ
อือฮะ
อาหารการกิน อาหารการกินการออกกำลังกาย
อืมสุขภาพ
แล้วก็สุขภาพ รวมถึงเพื่อให้แบบว่าช่วงเวลาที่หายไปแบบเวลามันก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมครับก็
เพื่อ ศิลปินหน้าใหม่เยอะมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆรักษาสุขภาพให้ดีๆ
ค่ะ อืม อืมฮึ
ก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายตลอดเลย
ตลอดเลยออกกำลังกายด้วยวิธีการ
วิ่งครับแล้วเล่นฟิตเนสครับแล้วก็
อ๋อ
ตอนเย็นๆถ้าเกิดว่างก็ไปเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
บ่อยๆเป็นประจำ
บ่อยมากเลยครับ
อืมคนฟังขาเราคุยกับน้องบิวเนี่ยนะคะผ่านไปหลายเรื่องหลายราวคงพอจะได้ นึกถึงคงพอจะทำให้นึกภาพในการทำงานในอัลบั้มงานชุดนี้ออกได้บ้างแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกกันครู่หนึ่งและเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับน้องบิว
ครับ
นะคะพงษ์พิพัฒน์ต่อสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
อยากฟังเพลงลูกทุ่งเปิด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 ลูกทุ่งอินดี้สิคะ